สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ปุ๋ยดีดินดีพืชพันธุ์ดี ผักผลไม้ต้องดีนะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าของผมตรงนี้เป็นเมลอนสายพันธุ์ไข่มังกรซึ่งอายุ หลังผสมเกสรตอนนี้ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วันโดยประมาณนะครับ ที่เห็นสวยงามใหญ่ขนาดนี้วัดขนาดไปแล้วลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับของเรา รอบนี้น้ำหนักอยู่ที่ ประมาณสี่กิโลกรัมนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสามกิโลกรัมกว่าๆนะครับ มีประมีมีปัญหาที่ประสบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูนะครับ บางลูกจะมีลายประมาณนี้นะครับแต่บางลูกลายจะค่อนข้างที่จะ แตกเยอะนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือแตกเยอะ ปัญหาที่เกิดจากตรงนี้ก็คือปัญหาเรื่องการให้น้ำนะครับ ซึ่งของเรายังไม่ได้ระบบเสถียรสักเท่าไหร่ เป็นการให้น้ำหยดแบบสิบเซนสองเส้นคู่นะครับ สองเส้นคู่แบบนี้ดียังไง ดีเรื่องของการประหยัดนะครับประหยัดแต่ว่าถ้าเกิดจุดไหนที่ ดินที่เราใส่ในบล็อก ต่ำนะครับต่ำก็จะทำให้น้ำจุดนั้นเยอะกว่าเพื่อน เมลอนที่อยู่ในจุดนั้นก็จะได้รับน้ำเยอะซึ่งการได้รับน้ำเยอะเกินไปก็มีผลเสียเช่นกัน อ่ะอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นหลุมไหมตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับเป็นแอ่ง นะครับซึ่งทำให้น้ำขังอยู่บริเวณนี้ มากที่สุดมากกว่าต้นอื่นนะครับ ทำให้ต้นเนี้ยนะครับได้รับน้ำเยอะ แตกนะครับ มีต้นที่ได้รับเยอะกว่านี้แล้วแตกเยอะเสียหายกว่านี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแต่บริเวณนี้จะเป็นแอ่ง แล้วก็เปอร์เซ็นต์แตกเยอะเห็นไหมครับ แตกเยอะเลยนี่คือ นี่ต้นนี้เลย แตกเยอะมากนะครับ นี่เป็นแอ่งเยอะเดี๋ยวผมจะต้องเอา ดินขึ้นมา ถมนะครับแตกแบบนี้เลยคุณผู้ชม โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เนื้อกรอบนะครับ จะแตกแบบนี้เลย อันนี้เสียหายขายไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าผมก็จะ ให้เขาต่อสู้ไปอีกสักหน่อยหนึ่งให้เขาเริ่มมีความหวานเพราะว่า เรายังไม่ได้ให้ ความหวานเขาก็คือช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปคืออายุเขาประมาณสามสิบแปดถึงสี่สิบสองวันเนี่ย หลังจากยี่สิบห้าวันเป็นต้นไปเนี่ยผมก็จะให้พวก น้ำหมักสับปะรด ขี้เถ้านะครับซึ่งให้โพแทสเซียมสูงก็จะช่วยให้เขาหวานขึ้นนะครับ แล้วก็ใกล้จะเก็บประมาณสักห้าวันก็จะเริ่มงดน้ำอาจจะให้ ให้น้ำเพียงแค่ วันละครั้งหรือไม่ก็วันละสองครั้งเหมือนเดิมแต่ว่าให้น้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับ นั่นคือวิธีการแต่วันนี้ พาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูปัญหาเรื่อง การปลูกเมลอนว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับอันนี้คือปัญหา หลายท่านใช้คำว่าเป็นปัญหาหลัก บางคนบอกว่าทำแบบเคมีนะครับ ขาดแคลเซียมนะครับทำให้ผลแตกจริงๆสองสาเหตุนะครับที่ทำให้ก็คือขาดแคลเซียมก็สามารถทำให้ผลแตกได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าควบคุมปริมาณน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับ จะไม่ค่อยแตกสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้เราไม่ได้ให้แคลเซียมแบบมาฉีดพ่นแบบปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาฉีดพ่นก็ตามนะครับ ผมใช้พวกน้ำหมักที่หมักจากเกล็ดก้างนะครับ เกล็ดก้างปลานะครับ ส่วนที่เป็นกระดูกสัตว์มาหมักแล้วก็มาฉีดพ่นก็ช่วยได้นะครับ ในเรื่องของการป้องกันผลแตกในระดับหนึ่งต้องใช้คำว่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่การคุมน้ำนี่สำคัญมากนะ เนี่ยเห็นไหมแตกแบบเนี้ยแบบนี้ก็ขายไม่ได้นะคุณผู้ชมก็เก็บไว้ทานเองอ่าเนี่ยอันนี้แตกเยอะเลยอันนี้เป็นหลุมอะครับ หลุมเป็นแอ่งเงี้ยแตกแบบโหด้านล่างก็แตกนะครับเห็นไหมฮะโอ้นี่เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ การปลูกพืชย่อมมีปัญหาในแต่ละชนิดพืชที่แตกต่างกัน อยากให้ทุกท่านนำไปปรับใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมลอนแตงโมหรือพืชผักต่างๆ ถ้าเกิดเจอปัญหาให้หมั่นสังเกตนะครับ ตั้งคำถามว่าทำไมถึงเป็นนะครับ เพราะอะไรถึงเป็นแล้วลองทดลองดูถ้าเกิดมีตรรกะในการปรับแก้ไขก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับสำหรับการทำเกษตรหรือทำอาชีพหลายๆอย่างก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ ให้ศึกษาให้เข้าใจให้ตั้งคำถามว่าทำไมเพราะอะไรนะครับ ท่านจะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมตามฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ